เธอชื่อพิมพ์ใช่ป่ะ
เรารู้จักกันมาตั้งแต่หนูอายุ 13 นะ เมื่อ 10 ปีที่แล้ว Fake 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 อันฉันหยิบมาให้ ปากหมา ปากหมา ปากหมา
อีเลว
มาสปากหมาเนี่ย
คือไม่ต้องใส่มาสก์ปากหมาอยู่แล้ว
กูจะเผาแม่งให้ไม่เหลืออะไรเลย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวฉันขอยืมได้ไหมฉันขอไปเป็นจีสติง
โกรธนะเนี่ยมาด่าว่ากูเป็นหมาแล้วก็ไม่มีสมองอีก
ไม่ได้ด่ามึง
กูจะเตะมึงอยู่แล้ว
หลังจากนั้นมันก็หายออกจากวงการหายออกจากวงการหายออกจากวงการไปเลย อุ้ยตายแล้ว ป้าตือเอาพิธีกรคู่อีกคนหนึ่งไหมคะ
ไม่เอาค่ะไม่ต้องการแล้ว
อุ้ยมีอะไรติดผมอ่ะ อุ้ยแฮหลุดเลยแฮหลุดเดี๋ยวนะเดี๋ยว
อี
ไปแล้ว
จับให้
เธอตอนนี้มันสงครามจริงๆเธอมันไม่ได้เป็นเพื่อนกันเธอมันสร้างภาพหาผลประโยชน์ใส่กัน
หัวกูเป็นอย่างนี้เลยเหรอ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะวันนี้ขอมาขโมย
รายการชื่ออะไรคะ
Fake or Not
อ๋อรู้ด้วย
ค่ะวันนี้แขกรับเชิญคือ
อ้าวแปลว่าในกะโหลกนั้นน่ะก็ยังมีสมองอยู่บ้าง
มี
ตอนนี้นะคะคำถามแรก
หน้าผากกูมัน
เด่นฮอตอุ้ยตายแล้วแกอ่านดีกว่าจะไม่กล้าอ่านอ่ะ
ฮอตถึงขนาดผู้ชายแก้ผ้าวิ่งตาม
ยังไงพูดมาสิ
สมัยเด็กๆเนี่ยนะคะฮอตมากเวลาไปไหนเนี่ยนะคะก็จะมีคนจีบเกดก็รู้เพราะเกดก็ฮอตเหมือนกัน
ค่ะ ฉันเชื่อไปคู่กันนะมีแต่คนจีบเธอฉันไม่เห็นเขา
แย่ง อ๋อไม่จีบลูกเกดเหรอ
ถู ก
ไม่จริงเกดก็ฮอตสมัยนั้นอ่ะเนี่ย
นางอะฮอตมากเลยจนแบบว่าอยู่เมืองไทยไม่มีงานนางก็เลยต้องย้ายประเทศไปอยู่ฝรั่งเศส
ฉันเป็น
เนี่ย
คนอย่างนี้คบไม่ได้นี่งูพิษ
ใช่เห็นด้วย
โอ้แน่นอน
อสรพิษ
เห็นด้วยบวกกับปากไม้ต่างหากมึงใส่สิ
พูดนี่น้ำลายไม่ต้องกระเด็นอ่ะอีนี่
ตอนเด็กๆเนี่ยมีผู้ชายมาจีบเยอะ
อือหือ
แล้วก็จีบหลากหลายสไตล์มาก
โอ้ ย
ผู้ชายอะไรบ้างพูดมา
จีบเยอะมีใครพูดบ้างว่าอุ้ยมีผู้ชายมาจีบเยอะ
จีบเยอะแต่ไม่ติด หนีบไว้มันจะได้หอมๆ
เอามาฟังวันนี้
Oh my god
จะเล่าได้ไหมเนี่ย
ก็เล่าสิ
ก็หยุดพูดสิ
ก็เล่าสิ
ผู้ชายมาจีบเยอะแยะเลยแล้วสมัยนั้นมันฮอตมากแต่ผู้ชายแต่ละคนเนี่ยเจ้าชู้
ผู้ชายชื่ออะไรอักษรย่อ
บอกไม่ได้
คนไทยหรือฝรั่ง
คนไทยมันเจ้าชู้
และอาชีพอะไรผู้ชายอะไร
บอกไม่ได้ฟังก่อนเดี๋ยวลืมไปแล้ว
ไม่ เขามาจากตระกูลไหน
ตระกูลดี
ตระกูลดีอะไรพูดมา
เป็นผู้ดีเหรอ
แต่เป็นผู้ดีเคย
เขาเคยซื้อกระเป๋าให้อยู่กี่ใบ
มึงอย่าถามมากถ้ามึงถามมึงก็รู้หมดสิ มันซื้อทุกคน
ถ้ามึงจะคุยกันสองคนมึงคุยกันเองเลยอ่ะ
ลืมเรื่องราวหมดแล้ว ผู้ชายจีบเสร็จปุ๊บกูมันเจ้าชู้ฉันก็เลยรู้ว่าแม่งต้องเจ้าชู้แน่กูก็เลยขับรถไปวูดไปที่บ้าน เปิดประตูปุ๊บ
อย่าบอกนะว่าเธอเจอ
เจอ
เขากำลัง featuring กัน
เกือบนิดนึงผู้ชายเหลือแค่กางเกงใน
แล้วผู้หญิงคนนั้น
ผู้หญิงมุดออกจากห้องน้ำหนีออกไปเลยค่ะ
ผู้หญิงคนนั้น
เป็นคนไทยเปล่า
ใช่หนูก็เลย
ผู้หญิงคนนั้นชื่อเฮเลนเหรอ
ไม่ใช่
ผู้หญิงคนนั้น
คนนั้นชื่อซิ
น่า
เหรอ
กูเหนื่อยเว้ย
ชื่อเลซิน่าหรือเปล่า
ไม่ใช่
ชื่อตือ
ใช่ เจ้าชู้ของกูใช่ไหมหลังจากที่โยนแตงโมใส่หน้ามันไปแล้วหนึ่งรอบ
โยนอะไรนะ
แตงโม มันมีแตงโมอยู่ฉันก็เลยจับแตงโมทุ่มพุ่งใส่เสร็จ
แกซื้อแตงโมมาฝากเขา
มันมีอยู่บนโต๊ะไม่รู้มาจากไหนสงสัยผู้หญิงมา
ทั้งลูก
เออ
โดนหน้าแตกไหม
ไม่แตกเพราะมัน
แตงโมแตกไหม
แตงโมแตก
แล้ว
เพราะหนูแรงเยอะ
แล้ว
เสร็จแล้วหนูก็ถอยรถเดี๋ยวก่อนสิ
ไม่บอกอยู่ต้องบอก
ให้จบก่อนได้ไหมอี
อยู่พูดอักษรย่อมา
หนูขึ้นรถเสร็จปุ๊บหนูถอยรถออก ผู้ชายวิ่งตามใส่กางเกงใน กระโดดใส่รถเขาอะ
ที่พัทยา
Oh baby please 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 please
บนโรงแรมหรือคอนโด
บ้านมัน
จากชั้นไหนพูดมา
มันเป็นชั้นเดียวเป็น resident หนูอะถอยรถ
ชั้นไหนสิ resident จะต้องมีแบบว่า
แล้วบ้านหลังนี้อยู่สุขุมวิทอะไร
เป็นบ้าน เป็นบ้าน
สุขุมวิทอะไร
กูบอกมันก็รู้ทันทีสิ
สุขุมวิทอะไรอยู่หรือว่าอยู่รามคำแหง
สุขุมวิท
สุขุมวิท
แม่หนูก็ถอยรถออกมันก็เกาะรถ
ก็รถ
baby please please baby เนี่ยผู้ชายวิ่งไม่ได้ผู้ชายแก้ผ้าจีบหรอก ผู้ชายกลัว
ใส่ underwear
underwear วิ่งไล่ตาม
แล้วผู้หญิงคนที่โดนแบบว่าแตงโมปานั้นไปไหน
มันหายไปเลย หลังจากนั้นมันก็หายออกจากวงการหายออกจากวงการหายออกจากวงการไปเลย อุ้ยตายแล้ว
ผู้หญิงคนนั้นคือใครอะพูดอักษรย่อมาสิ
ไม่ได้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 เดี๋ยวโดนฟ้อง
เจอกันที่ศาลเจอกันที่ศาลเจอกันที่ศาล แกเป็นเพื่อนสนิทของเขาใช่ป่ะ
แล้วปรึกษากันต่อหน้ากูเลยเหรอ
จำเรื่องนี้ไม่ได้อะ
ไม่แต่ว่า
มันไม่เคยเล่าอ่ะ
แต่ฉันเคยได้ยินฉันเคยได้ยินเรื่องนี้
เคยเพราะมึงแก่มึงจำไม่ได้
เรื่องอดีตของคุณพิมพ์ซอนย่าทำไมเธอต้องชื่อซอนย่า
มันเป็นชื่อเพราะมันแปลว่าสวยในภาษาแขก
แล้วลูกเกดอ่ะ
ลูกเกดอีเซองุ่นแห้งๆซีบๆ raisin เหี่ยวๆอะไรก็ไม่รู้
จี้มาก
เหมือนหัวนมมันอะเหมือนหัวนมมันอะเหมือนหัวนมมันอะ
เธอภาษามือไหมคะ เรื่องที่หนึ่ง
คุยกับคนที่พูดจาหยาบคาย มานี่ตาม
ฮอตถึงขนาดผู้ชายแก้ผ้าวิ่งตามเป็นเรื่อง Fake or Not
เรื่องที่ผู้ชายวิ่งแก้ผ้าตามเนี่ยนะคะตอนสมัยเด็กๆเนี่ยนะคะ
พูดดีๆนะ
เป็นเรื่อง Not fake อันนี้
เดี๋ยวก่อน
ได้หนึ่งคนละหนึ่งคะแนนเนาะ
อยากรู้ แปลว่าเจ้ากันผู้ชายคนนั้นคือ You know คุณผู้ชมอยากทราบไหมคะ
อักษรย่อ
คือใคร คือ
จบแค่นี้พอ
บอกไปแล้ว
อยากรู้
ค่าตัวเอามาของเทปเนี้ยที่มันจ่ายป้า
ยูไม่อยากให้ไอพูดใช่ไหมเอามา
โอ้โห เดี๋ยวเลี้ยงข้าวเนาะ
กินอะไรเอามานี่แบ่งมาเดี๋ยวนี้
เธออย่ายุ่งกับฉัน
เอา นี่
ฉันกำลังเคี้ยวไบโอฟาร์มอันนี้เป็นไฟเบอร์ฉันกำลังเพิ่มไฟเบอร์ให้ตัวเองเธออย่ายุ่งกับฉันได้ไหม
กิน เอาคืออะไรอะไหนเล่าสิ
ไบโอฟาร์ม sugar free นะเธอเป็นไฟเบอร์ gummy ฟา ร์ม
Sugar Free Fiber Gummy เหรอคะเก๋มากเลยเป็นไฟเบอร์แบบเคี้ยวเหรอป้า
ถูกต้องและที่สำคัญบอกเลยนะคะเหมาะกับแก๊งเด็กๆอย่างดิฉัน
โอ้ย no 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 no
ที่ไม่ชอบทานผักและผลไม้สดๆโอ้โห
เดี๋ยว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 
ไม่ได้เหมือนอยู่พวกแก๊งแก่ไอเป็นแก๊งเด็ก
ถามจริง แล้วฟันในปากเนี่ย
ฟันปอฟันปอฟันปอ ช่วยเพิ่มกากใยในการขับถ่ายให้ไอเนี่ยสำหรับขับถ่ายให้ง่ายขึ้นใครที่มีปัญหาท้องผูกก็ต้องซองสีแดงที่อยู่ในมือพวกเราสองคนนี้นะคะและไม่ใช่กับเด็กๆเท่านั้นนะคะที่กินยากนะคะบางคนนะคะถ้ากินอาหารไม่ครบถ้วนนะคะแบบดิฉันเนี่ยกินผักน้อยเหมือนกันนะบางทีแต่ว่าบางครั้งเราต้องการกากใยเคี้ยวเพลินจริงๆสูตรอะไร
นี่อันนี้ค่ะ มีอีกหลายสูตรด้วยนี่เลยดูมีทั้งวิตามินซี gummy อยู่อันนี้นะคะแคลเซียม gummy คืออันนี
อันนี้เหมาะกับ้ฉันเพราะฉันกระดูกผุ
อันนั้นเขาเรียกว่าแก่แก่แก่ <laughs> แล้วนี่มี fish oil gummy ด้วยอันนี้คือวิตามินรวมเห็นไหม
สรุปฉันกินได้หมดทุกอย่าง
นี่อันนี้แล้วอันนี้คือไฟเบอร์นี่ sugar free ด้วย
สรุปฉันกินได้ทุกอย่าง
sugar free แบบนี้ดีมากๆเลยนะป้ากินไปนะไม่อ้วนแล้วก็ฟันก็ไม่ผุนะคะเอ๊ะแต่ว่าเกดกำลังงงว่าป้าทำไมกินเนี่ยเกือบหมดเลยเพราะฟันป้าเคี้ยวอะไรแบบนี้ได้อยู่อะ
ฟันปลอมฉันแข็งแรง <laughs> เกดฉันว่าจะแบ่งให้เธอเอาไปฝากให้แบบว่าสกายเคี้ยวดีไหมเธอ
ค่ะ ดี
แต่ฉันเปลี่ยนใจแล้วไม่เอาดีกว่า
เอ้าทำไมอ่ะ
ฉันไปให้ผู้ชายดีกว่า
ป้าขา
ค่ะ
แล้วราคาเท่าไหร่คะ
เรามี2ไซส์ค่ะคุณขาซองเล็ก25บาทซองใหญ่นี้นะคะ55บาทนะคะและที่สำคัญคือซองเล็กนะคะมี24กรัมและซองใหญ่มี60กรัม
ซื้อที่ไหนคะ
หาซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วประเทศจ้ะ
น่ารักที่สุดเลยค่ะไบโอฟาร์ม gummy จากบริษัทไบโอฟาร์มค่ะเพื่อนคู่สุขภาพค่ะ
ขอ take ใหม่ค่ะฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับลูกเกดฉันไม่อยากมีสุขภาพเหมือนลูกเกดไม่เอา
เอ้าไม่อยากจะแบบผอมสุขภาพดีแข็งแรงเหรอ
ฉันไม่เอาฉันไม่อยากเป็นเพื่อนเธอฉันไม่เอา
โอเคบาย
เรื่องนาวนะคะคุณ
แน่นอนฉันมีลูกฉันต้องเลี้ยงลูกฉันต้องทำมาหากินหาทางหาเงินไปซื้อนมให้ลูก
ลูกโตจนจะแดกนมสาวอยู่แล้วลูกโตจนจะแดกนมสาวอยู่แล้วลูกโตจนจะแดกนมสาวอยู่แล้ว
เรื่องที่เป็นนาวโชว์หวอ
ว้าย
กลางอากาศแก
พิมพ์ซอนย่าเนี่ยไม่ใช่เรียบร้อยคือคนจะนึกว่า
คือเปลืองตัวมาก
นางนะไม่ชอบใส่เสื้อในไม่ชอบใส่กางเกงใน
คือเปลืองตัวมาก ถูกเปลืองตัวมากเหมือนเธอเลย
อ้าวกางเกงในไม่ใส่
ก็มันร้อนน่ะ
โชว์หวอกลางอากาศคืออะไร
เพราะว่า มันเป็นที่รู้กันอยู่แล้วเกดพูดถูกว่าพิมเป็นคนไม่ชอบใส่กางเกงในเหมือนกันหนูไม่เคยใส่เลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีวันนี้ก็ไม่มี
นี่เวลาไปถ่ายละครนะเวลาถ่ายละครแล้วก็แบบใส่กระโปรงสั้นนะต้องให้ทีมงานวิ่งออกไปซื้อ
ไม่มี
Underwear
กกน.ให้หน่อยร้อยชีวิตนั่งรอมันคนเดียวเพื่อนางจะได้ใส่กางเกงใน
แล้วแบบว่าตรงฝอยขัดหม้อไม่กระจุยกระจายเหรอ
มัน ไม่ค่ะเพราะมันสวยเพราะมันสวยเพราะมันสวย ป้ามีไหม
มี
สวยไหม
สวย
บราซิเลียนไหม
บราซิเลียนผสมกับออสเตรเลีย ออสเตรเลีย ออสเตรเลีย
อันนี้มันเกิดขึ้นไม่นานมานี้เองเวลาถ่ายหนัง2
ปีไหน
ปีที่แล้วถ่ายหนังฝรั่งเศสเป็นหนังแอคชั่นมันก็เป็นที่รู้กันว่าซอนย่าเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่กางเกงในจะใส่แค่เฉพาะเวลาจำเป็นกับเวลาได้เงินเวลาทำงานวันนั้นน่ะถ่ายหนังบู๊อยู่แล้วมันเป็นหนังแอคชั่นแล้วที่จะต้องขึ้นสลิงแล้วหนูก็กระโปรงสั้นอย่างงี้หนูก็ต้องขึ้นสลิง
อย่าพูดว่าสลิงไม่มีสิ่งปกปิด
ก็ลอยพับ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 ขึ้นไปใช่ไหมคะหนังแอคชั่น ready action จ้าจ้าจ้า Oops Oops I did it again I forgot my underwear
แล้วมีผู้ชายอยู่ข้างล่างกันมา
กองถ่ายทั้งนั้น
ทั้งกล่อง
มาบอกแล้วว่ามันแรด
พิมพ์เหรอพิมพ์ไม่ได้แลก
สวย
เอาไม่แรด อะไรเงียนพิมพ์เงียน
ได้ยินนะนั่นน่ะ
ถ่ายไปแบบช่วงก่อนที่จะ
ก็ยังไม่ต้องถ่ายหรอกกูก็รู้สึกแล้วลมมันเย็น ชิว
ท่อนบนนี่นะแกเป็น
ในกระโปรง
winter แต่ท่อนล่างนี่คือ summer view
สปริงมาก
อ่ะ
โชว์จิ๋มกลางอากาศ
ไป
เขาไม่โชว์จิ๋มโชว์รูตูด
โชว์จิ๋มโชว์กลางอากาศ
ดูดปี๊ดปี๊ดปี๊ด
เรื่องนี้ที่เพิ่งเกิดไปเมื่อเร็วๆนี้ที่ฝรั่งเศสเพราะนางถ่ายหนังโป๊อยู่
ค่ะ
นะคะที่ฝรั่งเศส
หนังแอคชั่นค่ะหนังแอคชั่น
หนังแอคชั่นวงเล็บหนังโป๊หนังเอ็กนะคะเป็นเรื่อง
ค่ะ
Fake
อ๋อ
or Not ผู้หญิงที่ชื่อโซนยาคูลิงเนี่ยเป็นเพื่อนเกดมา30 ปีแล้วเนี่ยคงไม่โง่พอที่จะลืมใส่กางเกงในถ่ายหนังแอคชั่นขึ้นสลิง
ขอโทษนะคะ
คือถ้ามันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะมันไม่ใช่แค่โง่อย่างเดียวมันแรดแล้วมันก็คันด้วยเพราะมันต้องการโชว์ทุกคน
วันนั้นไม่คันสะอาด
นี่กำลังด่ากันใช่ไหม
ไม่ไอ้กำลังชมเพื่อน
กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะควรจะร้องไห้หรือหัวเราะดีเพราะไม่แน่ใจเหมือนกัน
ลืมขนาดนั้น
พิมพ์ถ้าฉันนะเป็นเธอนะใครมาพูดคำว่าโง่นี่นะ
ถีบตกไปแล้วแม่
ไม่ยอมรับยอมรับยอมรับ
เฉลยเลยดีกว่าดิว่าคนอย่างซอนย่าเนี่ยที่ไม่ชอบใส่กางเกงในเนี่ยวันนั้นที่ออกไปถ่ายหนังฝรั่งเศสหนังแอคชั่นแล้วหัวออกเนี่ยนะคะเป็นเรื่อง
ตัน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 
ปะท่อใครก็จะไปโชว์ให้ทั้งปารีสรู้จัก
นี่แบบว่า
ก็
ขนาดนั้นน่ะ
มึงอะแหละไปกองถ่ายมึงก็ชอบลืมเวลาเดินแฟชั่นโชว์นางก็ไม่ใส่กางเกงในคนที่ไปดูแฟชั่นโชว์แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าที่ you ใส่อะ
ต่อจากยูอ่ะ
ถ้าเขารู้ว่า you ใส่โดยที่ไม่ใส่กางเกงใน
เขาก็ยิ่งจ่ายค่าแพงเข้าไปใหญ่เลยดิเพราะว่ามันทำให้เสื้อผ้ามันมีค่าขึ้นตั้งเยอะ
ยี่ ถามดีไซเนอร์ก่อนไหม
เอามึงคุยกันสองคนไปปะอ่ะ
ดีไซเนอร์รู้กันไหม ป้าไปทำไมตรงนั้นน่ะ
ป้าไฟไม่ใช่คนอย่าไปคุยกับเขา
ลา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 สะอาดจริงๆลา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 สะอาดจริงๆ
ป้าตือ ป้าตือกินยาแล้วก็ลืมเขย่าขวดหรือเปล่าคะ
โนไม่จำเป็นค่ะเพราะดิฉันมีนี่ค่ะเทพไทยค่ะคุณขาบอกเลยว่ายาสีฟันเทพไทยใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดสมคำร่ำลือมากนี่คือยาสีฟันสมุนไพรเข้มข้นจากธรรมชาติล้วนๆมีทั้งพิมเสน
ค่ะ โอ้ย การบูน
ข่อย
การพลู
และสาระแหน่ส่วนฉัน
สารแหน่
ขอบคุณค่ะรักเพื่อนมากดีต่อเหงือกและฟันช่วยลดคราบฟันลดกลิ่นปากจ้ะเกดดมปากสิ
อุ้ยหอมมาก
ใช้แค่นิดเดียวกลิ่นปากมันสะอาดมาก แต่ทำไมไม่ห้ามฉันน่ะ
จะดูว่าจะร้องได้นานแค่ไหน
กลิ่นหอมมาก่อนเลยนะเย็นสบายปากสุดๆ
ว่าจะบอกว่าแต่ก่อนเนี้ยเวลาใช้ของสมุนไพรอ่ะมันจะแบบว่า
เฟื่อน
เฟื่ อนแล้วก็ใช้ยาก
อ่ะฮะ
แต่จริงๆแล้วนะคะเทพไทยเนี่ยคือหอมแล้วก็รสดีไม่เฝื่อนเลยป้าแล้วก็ใช้ง่ายมากด้วยเลยไม่ต้องใช้เยอะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ใช้แค่นิดเดียวแล้วก็รู้สึกว่าปากเนี่ยสะอาดแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าสะอาดทั้งช่องปากจริงๆด้วยค่ะ
ใช้แล้วนะคะรู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดแบบไม่เคยรู้สึกมาก่อ ประเทศไทยนี่ไม่แพงด้วยนะจ๊ะ บีบออกมานะคะ แค่เม็ดถั่วเขียวนะคะ ใช้นิดเดียวก็แปรงได้สะอาดสดชื่นทั้งปาก ขนาด 70 กรัมใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนค่ะคุ
โอ้ยจริงเหรอป้านี่แล้วก็รสชาติก็มีหลากหลายนะคะยาสีฟันสมุนไพรเทพไทยมีทั้งหมด4รสให้เลือกค่ะ
ณ อะไรบ้างคะ
มี รสดั้งเดิม
อ้าวดั้งเธอก็ไม่เดิมสิ
เดิมนี่จมูกของจริงรส mixed fruits นะคะรส
อันนี้ดีมากต้องมีผลไม้เยอะมาก
ค่ะแล้วก็รส spearmint ค่ะแล้วก็รสเกลือค่ะเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาดค่ะ
ค่ะ ถึงว่าคุณเกดถึงเป็นเพื่อนเราเพราะเราปากสะอาด อย่าลืมนะคะไปพิสูจน์ความสะอาดสดชื่นทั้งช่องปากของเทพไทยได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ร้านสะดวกซื้อ
ร้านขายยาและร้านค้าทั่วประเทศนะคะ พอถามเรื่อง future
เตรียม move on จากขี่ผู้ชาย
เฮ้ย
เป็นขี่ม้า
ไม่ใช
ไห่นแกจริงหรือเปล่าแกอ่านภาษาไทยถูกหรือเปล่า
มันอ่าน มันอ่าน
จากขี่ม้าเป็นแข่งรถอีบ้า แกมันบูลลี่แขก
บูลลี่ตรงไหนยังไม่ทันด่าเขาเลย
โอ้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่ดิอี
มันต้องเป็น
fake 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 อี fake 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 fake
ไม่ใช่กู
ไม่ด่าแขกเนี่ยมึงเอาคุณด่ากูจนหน้ากูไหม้หมดแล้วนี่ กูไม่เหลือรองพุ่งรองพื้นสักอันหนึ่งเลย
เตรียม move on จากขี่ม้าไปแข่งรถจริงหรือไม่
ใช่ค่ะ เป็นคนเบื่ออะไรง่ายอ่ะ
เบื่ออะไรอ่ะ
เบื่อทุกอย่างเบื่อผู้ชายเบื่อบ้านเบื่อเพื่อน
คือเบื่อสาเหตุเกิดจากการเบื่อเพื่อนใช่ไหม
ใช่แล้วหลังๆเนี่ยมาขี่ม้าจนแบบแข่งทั่วโลกก็แล้วชนะบ่อยก็แล้ว
อะไร เห็นแค่ ไปแข่งอยู่แค่ 3-4 ประเทศเองถือว่าทั่วโลก
แค่นั้นก็เยอะแล้วเว้ยเพราะว่ามันทวีปอเมริกาทวีปอเมริกาทวีปอเมริกากับเมืองจีนมึงก็ได้สิ
แกเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้กระยกเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้กระยกนี่ใช่ปะ
ออสเตรเลียสวยไหม
ไม่ฉันขอดมหน่อย
หอมไม่ใช่หอมอย่างเดียวนะมันขาวมาก
แก ดมสิ
นี่มีแต่ว้ายมีแต่คนชมว่าดิฉันช็อกโกแลตสวย
เกดดมสิ ไม่เกดดมหอมจริงๆดมเกดว่ามาดมหน่อย
ดมสิ
เธอเริ่มเบื่อการขี่ม้าแล้ว
อ่ะ ก็เริ่มม้าก็จะมีอยู่ใช่ไหมคะซื้อม้าไว้หลายตัว
มีกี่ตัว มีกี่ตัว
ถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย
เอาแบบถูกก่อน
บอกว่าไม่บอ
สอง
แล้วแบบผิดล่ะ
กว่า ไม่บอกว่าแต่มีหมาหนึ่ง
แต่หมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน
บ้า หอย
เธอเป็นคนขี่ม้าตั้งแต่เด็ก
ใช่หนูไม่เบื่อม้าแต่หนูอยากได้อะไรที่มัน speed กว่านั้นตอนนี้อยู่เกาะไงคะเบื่อม้าก็ไม่มีก็เลยบอกว่า
เกาะที่ไหน
คอร์ซิกาฝรั่งเศส
ไม่ใช่เกาะผัว
ก็เลยบอกว่าพี่ซื้อโกคาร์ทที่หน่อยที่นู่นมีโกคาร์ทเราก็เลยจะเปลี่ยนขอ license มาเป็นนักแข่งรถ เผื่อจะเจอผู้ชายอีกกรุ๊ปหนึ่ง
อ้าวแล้วผัวล่ะ
ก็มีไว้เกาะเฉยๆไงมีไว้เกาะเฉยๆไงมีไว้เกาะเฉยๆไง
ไอเดีย
Very good ค่ะ
อย่าไปบอกความลับนี้ให้เขา
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเพราะเกดไม่ได้กอดผัวแน่นอนไม่ได้กอด
อันเนี้ยเหรอรุ่นเนี้ย กำลังจะบอกว่ารุ่นเนี้ยมีแต่ผัวมาเกาะขอเกาะบ้างเด
อย่ามายุ่งกับกู
เพื่อนค่ะเพื่อนรวยอะตังซื้อโกคาร์ทหน่อยดิเพื่อน
โอ้ ยนี่นางมีม้าตั้ง5 ตัวแล้วตัวหนึ่งเนี่ย
สองไว้สองดีเพื่อน
พิมพ์
ฮะ
เดี๋ยวเพิ่มค่าตัวมาเล่นกับกูบ้าง
อยากได้โกคาร์ทอะ
แล้ว
เนี่ยให้ป้าซื้อให้สิ
ป้ารวยอะป้าสักเม็ดหนึ่งได้ปะ
สรุปแล้วเดี๋ยวก่อน
ป้าโอ้คาเทียหนูขอสักเม็ดเนี้ยอันเนี้ยหนูซื้อโกคาร์ทได้เลย
คุณพิมพ์สัญญานะคะ
เป็นอะไรอ่านไม่เป็นเหรอ
นี่ห้วยเจียงกวยอ่ะ
อะไรกวยเหรอ
แปลว่าไปไกลๆแปลว่าไปไกลๆแปลว่าไปไกลๆ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
บอกว่าเธอพูดภาษาจีนเป็นไหม
อ๋อ กูนึกว่ากูแปลได้เต็มที่เลยเนี่ย
เทปนี้เป็นอีกเทปหนึ่งที่แม่อย่าดูเลยนะ
เตรียม move on จากการขี่ม้าเป็นการแข่งรถและเรื่องที่คุณพิมพ์สัญญาเล่ามานี้เป็นเรื่อง
แม่อย่าดูเลยนะเทปเนี้ย Fake or not?
สรุปว่า
มึงตอบดีๆนะมึงรักกูนะ
กูเตรียมวิ่งนิดนึงนะ สรุปว่าเรื่องที่พิมพ์ซอนย่าจะ move on จากการขี่ม้าไปขี่รถเป็นเรื่อง
แข่งรถเว้ยไม่ใช่ขี่
ก็กูอยากขี่อ่ะ
ก็มึงขี่อยู่ทุกวันนี้มาล่ะหัวยอดหัวยอดหัวยอด
มึงจะเถียงกันอีกนานไหม
ทำไมพิธีกรที่นี่มันดุอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวนะคะชะตากรรมของคุณสองคนอยู่ในปากกูแล้วใครจะชนะใครจะแพ้ก็อยู่ที่คำตอบฉันเนี่ยดีๆหน่อยดีๆหน่อย
โอเค
I love you.
แก I love you
I love you.
ใครช่วยนะ
พิมพ์ เป็นคนสวย
I love you, honey. เดี๋ยวนวดให้
ไอนะไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนสวยในโลกนี้เท่าอยู่
You.
สรุปว่าเรื่องที่พิมพ์ซอนย่าจะ move on จากการขี่ม้าไปเป็นนักแข่งรถเป็นเรื่อง แต่ไอ้เกดมันไซโคเก่งนะ
อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน
โอ้ยขอชนะสักทีบ้างเหอะ
มึงเป็นพิธีกรกันเลงอ๋อ
โอ้
อ๋อ
ดีดีดี
ดีดีดีมาสู่นะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
กูเป็นแกถามอะไร
Fake or Not ค่ะ
อ่อนน็อตแขกรับเชิญวันนี้นะคะคือคุณตือนะคะ
เปลี่ยนชื่อเป็นคุณลูกตือแล้ว
อ๋อคุณลูกตือขอโทษนะคะอดีตพิธีกรของรายการนี้นะคะแต่ตอนนี้ตกงานไปแล้วเพราะแพ้คุณลูกเกดรอบที่แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าตือเรื่องของป้าตือนะคะตอนโชว์หวอกลางอากาศไหนเล่าสิคะว่าเป็นยังไงเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็คือว่า
จะเล่าดีหรอดีค่ะเพราะว่ามาถึงตรงนี้เราก็เล่าเลยค่ะ
ขอถามนะคะมันยังมีหวอให้โชว์หรือเปล่าคะคุณลูกเกดคะ
ยังมีอยู่
อ๋อ
เนี่ยเขามีหลายรูมากเลย
รูอะไรบ้างคะ
รู้ทแววรู้ทแววรู้ทแวว มีครั้งหนึ่งตอนที่ฉันอายุประมาณ 28 ฉันเนี่ยก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งก็ไปหลงรักกัน
เขาเหรอ
ไม่ใช่อีตกปากเลยไม่ต้องบอกชื่อเดวิดฉันเจอเดวิด ตอนนั้นฉันอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่นิวยอร์กเดวิดเนี่ยเขาก็ทำตำรวจนะแกเขาก็จะมีรถที่นิวยอร์กแล้วตำรวจมันก็จะตั้งแบบวีวอวีวอ
กลับบ้านเดี๋ยวผัวนึกว่ามีชู้อีก อ๋อ แล้วนั่นน่ะเหรอหวอ
ถูก
อ๋อเหรอ
ฉันก็นั่งรถไปกับเขาแล้วก็บังคับให้เขาเปิดเสียงไซเรนว่าวีวอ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 
เขาเป็นตำรวจด้วยเหรอที่นิวยอร์ก
ตบปากเลยเดวิด
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณแขกรับเชิญค่ะ
ถ้าเจอคนหยาบคายให้ใช้กระดาษทรายขัดแล้วมันจะเรียบ
มึงไม่ต้องมาขัดกู
แล้วเรื่องที่คุณได้ฟังวันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะอย่าเชื่อค่ะโดยเฉพาะอสรพิษทั้งคู่นี้นะคะแล้วพบกับเราใหม่ได้ในรายการ Fake or Not ค่ะ
มาดูกันนะคะว่าแขกคนต่อไปนะคะจะเป็นคนดีกว่าซอนย่าคูลิ่งหรือเปล่านะคะเขาจะมา fake หรือ not ค่ะ
นี่ไปอ่านจบได้ปากหมาก่อนสิ
และที่สำคัญคือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งรอไว้เลยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เกดเอาออกเลยฉันกลัว เกดเอาออกอ่ะ
รูหน้ารูหลัง
เต่าเปียก
นี่รูหน้ารูหลัง
มาแล้วเครียด
แกไม่ต้องเลยแกเปิดมา ตกลงเป็นคนอยู่ดีๆกลายเป็นหมา
ไม่อันนี้เอามาให้เกดโดยเฉพาะเลยอ่ะแต่มันไม่ยอมใส่
แกแต่นี่มันจีสติงฉันนะแก
Oh my god
นี่มันคือจีสติงฉันนะ
ว้าย
คุณผู้ชมคะสัตว์เลื้อยคลานเต็มห้องแล้วค่ะ